เคยคิดว่าคุณตัดต่อคลิปไม่ได้ เพราะไม่มีพื้นฐานไหมคะ ใช่ค่ะ โปรออยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตัดต่อคลิปไม่ได้ เพราะไม่มีพื้นฐานไม่รู้พื้นฐาน ไม่รู้เทคนิคใด ๆ เลย หลายคนก็เคยคิดแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี กลัวทำมันพังด้วย คิดว่าจะต้องเรียนนานมากเลยกว่าจะเป็น จากประสบการณ์ของโปรออยเอง ออยเข้ามาเรียนรู้กับโปรกวาง ในระยะเวลาแค่ สอง วัน จากคลิปที่ตัดได้สู่คลิปที่ตัดเป็นสามารถขายได้ โปรออยค้นพบว่าแค่ สอง วันเท่านั้น ถ้าเราตั้งใจจริงๆนะคะ โดยเริ่มจาก step ง่ายๆก่อนแล้วค่อยไป step ยากๆ โปรออยได้เทคนิคลัดจากโปรกวาง และนี่คือผลงานของโปรออยค่ะ คุณก็เริ่มต้นง่ายๆ ได้แบบเริ่มต้นวันนี้เลยกับคอร์สสอนลูกน้องตัดคลิป ราคาปกติอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท Early Bird ก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท รับประกันว่าคุณจะตัดต่อคลิปได้แน่นอน ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ เค อาร์ ยู บี โอ บี บี วาย แล้วไปเจอกันในคอร์สนะคะ